สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้โหน่าสนใจมากนะครับพอดีกำลังจะออกไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสะดุดตานะครับ จริงๆถ่ายรูปเก็บไว้แล้วจะไปโพสต์ขายนะครับ แต่ว่าผมก็เลย อ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็น FC YouTube ได้ชมกันนะครับคันนี้ ต้องบอกว่าสวยจริง ๆ นะ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับคันนี้เป็นตัว Vigo นะครับ เป็นตัว Vigo ปี 08 นะครับ แต่เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะครับ รถคันนี้ก็ผ่านการเคลมสีมาแล้วแหละนะครับ เป็นสีขาวนะครับ รู้สึกจะเป็นสีขาวมุกด้วย คันนี้ก็แจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้เป็น Vigo Cab ปี 2008 นะครับ เลขไมล์300,000นะครับ จัดทรงมาอย่างดีนะครับ หล่อสวยงามมาก คันนี้ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับสำหรับตัว Vigo ตัวนี้นะ จริงๆ มันจะเป็นเหมือน Vigo ตัวแรกเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวแชมป์นะตัวนี้ แต่เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ ชุดทรงชุดสีอะไรไฟนงไฟหน้ากระจังหน้าอะไรมาเดิมหมดนะครับ 259,000 นะครับ กับรถปี 08 นะครับ ที่ต้องบอกว่า สวยและพิเศษนะครับ limited แน่นอนนะตัวนี้นะครับ ไฟหน้าเขาก็เป็น multi นะครับ เป็นหลอดไฟ multi reflector นะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงา นะครับ เป็น gloss black นะครับ รถปี 08 นะครับ หลายๆท่านก็น่าจะทราบกันดีนะครับ เรื่องระบบการใช้งานของตัวรถกระบะวีโก้นะครับ อึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ คันนี้ก็มีการจัดทรงมานะครับ เดี๋ยวผมต้องไปส่องก่อนนะ ข้างหลังไม่รู้ว่าเขาย้ายแหนบหรือว่าอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆคือหล่อมากเลยล่ะ เป็นล้อแม็กนะครับ ลาย เหมือนเป็นลายของ W Work นะครับ เป็นออฟลึกนะ เป็นออฟลึกก็คือประมาณฝ่ามือนึงได้นะครับ เป็นล้อโครเมียม แล้วก็ก้านเป็นสีดำเงา นะครับ ยางก็เป็นยางแบบยางปีใหม่เลยครับ ยางขอบ 18 นะครับ 245 45 R18 นะครับ คันนี้ เป็นยางปี 2020 นะครับ ติดรถมาเลยนะครับ สีก็เป็นสีขาวมุกนะครับ เจ้าของเดิมทำมานะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะ ขอคนที่แบบ กำลังหารถรุ่นนี้นะครับ หรืออยากได้รถกระบะคันหนึงแบบซื้อเงินสดเลย 259,000 บาทนะครับ ไม่มีแวตไม่มีภาษีนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ 259 นะครับ ขอค่าโอน 5,000 นะครับ จบเลย คันนี้เป็นวีโก้นะครับ นี่มีบันไดด้านข้างมาด้วยนะครับ เจ้าของเดิมก็ตกแต่งมาอย่างสวยเลยนะครับ กับบันไดด้านข้างนะครับ แต่คงไม่น่าจะเหยียบได้หรอกเพราะมันต่ำมากนะ แล้วก็มีกันสาดนะครับ เป็นของวีโก้นะครับ เป็นสีขาวเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ สวยๆกระจกก็ติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยนะครับแม็กไลเนอร์ก็ติดรถมาเลยเดิมๆสวยๆนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ให้ดูทรงกันนะ สวยมากจริงๆนะ น่าซื้อน่าเก็บไว้ใช้นะครับ ข้างในก็ต้องบอกว่ามีชุดเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับ ในแคป นะครับแม็กด้านหลังก็ออฟจะลึกกว่าด้านหน้านะครับ ก็น่าจะเต็มฝ่ามือพอดีนะครับ เป็น แม็ก5ก้านนะครับเนี่ย น่าจะออฟน่าจะเนี่ยลึกกว่าข้างหน้าแน่นอนนะ ประมาณ 4 นิ้วได้นะครับ เป็นดรัมเบรกนะครับ ยางก็ใหม่ๆเลยนะครับ ให้ดูกันสดๆนะครับ ว่า อันนี้เป็นดอกยางลาย soft นะครับ คัสซีอะไรเดิมนะครับ ไม่ได้ผ่านะ แค่แบบเหมือนแค่ถอดแหนบออกไปเฉยๆ นะครับแม็กไลเนอร์ก็เป็นของเดิมนะครับ ติดรถมาเลยนะครับ สวยๆแบบนี้ นะครับ ใครหาคันนี้อยู่นะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ราคา 259,000 บาทนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ เป็นรถลูกค้ามา turn นะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลย ตัวเบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับ ตรงรุ่นของวีโก้เขาเลยนะ แต่กระจกนะรถปี 08 ยังเป็นกระจกเดิมนะครับเนี่ย เป็นกระจกโตโยต้าอยู่นะ เจ้าของเดิมต้องบอกว่ารักรถมาก แผงประตูก็มีฝังเป็น tweeter หรือว่าเป็นดอกแจ็คนั่นเองนะ เป็นเสียงแหลมนะครับ มาให้ 2 ดอกนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกก็เป็น 4 ดอกนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย 3 ก้านหนังนะครับ แล้วก็หุ้มอันนี้มาเนาะนะครับ ให้มันจับถนัดมือยิ่งขึ้นนะ คือภายในอะระบบไฟฟ้าอะไรไม่มีอะไรเยอะนะ มันก็แอร์ก็เป็น manual นะครับ แอร์ก็เป็น manual ใช้งานได้ปกติ จอวิทยุตัวนี้ก็ใครซื้อคันนี้ไปก็ไปเอาอัปเกรดได้นะครับ10,000 กว่าบาทนะ จะให้เป็นจอทีวงทีวีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คันนี้เราต้องแจ้งก่อนว่าเราก็ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ แต่เราก็จะเก็บงานความสะอาดความเรียบร้อยอะไรให้นะครับ คันนี้เป็นตัวเกียร์ manual 5 speed นะครับ เป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับ ด้านล่างก็จะมีที่จุดบุหรี่แล้วก็สวิตช์แบบตัดกระแสไฟนะ เพราะว่ารถคันนี้มันมีเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ ในตัว cab เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มันจะมีเนี่ยมันมีเครื่องเสียงมาด้วยนะครับ ใต้นี้มันมีตู้ลำโพงอยู่นะครับ ใต้ตัวเบาะเนี่ยมันเป็นตู้แอม ไม่ใช่ตู้แอมสิ ตู้เบสนะครับ sub bass มานะ คันนี้รู้สึกจะเป็นเครื่อง 2005 2005 ตัว D4D ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นเครื่อง 2005 ตัวที่เป็น D4D นะครับ แต่ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ย สวยจริงๆนะ ดูเงาแสงนะครับ เป็นสีขาวมุกวีโก้นะครับ แต่งหล่อจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับ ภาษีพรบไม่มีขาดนะครับ เป็น Hilux Vigo D4D นะครับ เป็นเครื่องตัวเก่านะ เป็นเครื่อง D4D นะครับ จัดทรงนะครับ โป่งล้อล้อด้านหลังก็แบบซิ่งๆนิดนึงนะครับ ก็เอาใจสายซิ่งนะครับ ขออนุญาตจริง ๆ นะครับ ขอคนรับได้เนาะขอแจ้งอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ารถจริง ๆ ถ้าซื้อไปวิ่งต่างจังหวัดในทุ่งในป่ามันก็ไม่เป็นไรนะตัวนี้สวยมากนะครับ ด้านหลังก็มีกันชนเป็นสแตนเลสอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟเบรกก็ของแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เราขาย เพราะว่าลูกค้าทำมาแบบนี้เนาะเราก็ขายออกแบบนี้เลยนะครับ ราคา 259,000 บาทนะครับ เป็นรถที่น่าใช้จริง ๆ นะครับ คลิปอาจจะไม่ยาวนะครับ เพราะว่าอยากให้ดูdetail รถนะเนี่ยกระจกกระแท้โตโยต้ารถปี 08 นะครับ กระจกแท้รอบคันนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนึกภาพดูว่าลูกค้ารักษารถขนาดไหนนะครับ นี่ก็สวยๆนะครับ คอนโซลอะไรนี่ก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ตัวรถคันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับพลาดไม่ได้เลยนะ ราคา 259,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามา ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาโปร่ง เนี่ยคันนี้มันเป็นเครื่องD4D นะครับมัน รู้สึกถ้าผมไม่แม่นผมต้องขออภัยนะไม่รู้ว่าเขาเรียกเครื่อง common rail หรือยังนะ น่าจะยังไม่ใช่เครื่อง common rail นะเพราะเป็นเครื่องตัว D4D นะครับผมไม่ค่อยแม่นสเปคเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆคือคานเดิมนะครับตีรหัสลงมาเรียบร้อย นะครับ สวยๆนะครับคันนี้นะ259,000 บาทนะครับ แก้มหน้าซ้ายขวานะครับเดิมหมดนะครับ ฝาโปร่งอาจจะมีแกะมาบ้างนะเราก็ต้องแจ้งจริงๆนะครับเพราะรถปี08มันก็จะมีการ maintenance นะครับตามระยะ มานะครับคันนี้ก็มีการ นี่มันก็มีท่อต่อเข้าเทอร์โบนะเป็น D4D เทอร์โบนะ2,500 แบตเตอรี่อันนี้เป็นแบตของ Panasonic นะครับ กับราคา 259,000 บาทนะผมมองว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับกับรถ สภาพนี้นะเดี๋ยวเราล้างปรับสภาพนะครับข้างนอกข้างในใหม่นะ รถคันนี้ก็จะเป็นที่น่าสนใจเลยใครที่หมายปองก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับคันนี้เลยนะครับ Toyota Vigo Cab นะครับ 2.5 D4D Turbo นะครับเป็นสีขาวมุกจัดส่งเรียบร้อยนะครับใครสนใจออกรถก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะกับผมเนสเพชรยนต์เลยกับบริษัทเพชรยนต์ของเรา นะครับที่เบอร์ 0626407776 ครับสวัสดีครับ